สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัดสุขุทุกคนเนาะ มาวันนี้จะต้องกะ จะมาแกงหน่อไม้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ หน่อไม้เขาก็ต้มมาที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้จะต้องกะ มาตองน้ำยานางก่อนพ่อแม่พี่น้อง แกงหน่อไม้อยู่เพื่อนสบายเฟิร์นพี่เก้า ไปก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง แกงหน่อไม้ เอาไปมาตอง ตองน้ำยานาง เพราะว่าสะท้อง มาปั่นเอง ตอนนี้เขาจะไปปั่นข้าวเบื่อ วันนี้สะท้องสิปั่น ปั่นเอาเนาะ สิปั่นเอารถเลย แกงหน่อไม้ ตอนแรกว่าถ้าบ่มีไผกินน้ำนี่สะท้องสิเอาเมื่อแกง อยู่เพื่อน พอดีสะเงินว่า แกงให้กินแน่ ปั่นเอา สบาย ปั่นเองนะมันสิ เสียคนงาน เงิน ไป บ่แม่นบ่ ไปจ้ะ อาบน้ำอาบน้ำรอไปรับหลานบ่ อาบน้ำค่ะไปรับหลาน เรียบร้อยฮะ ใส่กระดูกหมูก่อน เนาะ กระดูกหมูออก ที่ ทำไม่พอ เครื่องเคียง แกงหน่อไม้ เครื่องเคียงก่อน ใส่น้ำอีกนิดนึง เดี๋ยวให้มันร้อนก่อนจังสิใส่อันนี้ลง ใส่เครื่องลง ลงแล้ว ใส่อันนี้ลงไป ใส่เห็ดก่อน ใส่เห็ดก่อนเนาะยันเมาเลยก่อนเนาะ อย่าสิเมาเห็ด เห็ดเค็มเสียดาย อยู่ในตู้เย็นแต่โดน มาใส่แกงหน่อไม้ซะ บ่มีใครกินจักเทื่อ เลยเก็บมาใส่แกงหน่อไม้ไว้ เอาสิใส่เป็นซอง ซองเทื่อ หมกบวบกับมะกรูดนี่ใส่น้ำเหลา แต่มะอึมันก็สิแข็งกว่าหมกบวบเนาะใส่ไปก่อนก็ได้ ใส่ใส่เห็ด เห็ดนี่ของมัน ถ้าบ่สุกแล้วมันสิเมา ใส่เห็ดไปก่อน คนก่อนนะคะ มีคนกินน้ำอยู่บ่ เหนียว เหนียวข้าวเบื่อ อืม เฮ้ย กระซาบล่มบ่ตุ อันนี้ก็แกงนกเพิ่น กระซาบล่ม นี่ก็เสียงอีหยัง ใส่เห็ดใส่หยังลงไป ผมมีผลไม้ ต้องเอา รอก่อน แป๊บนึง จะสิมีคนกินหรือบ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแกงกะ อยากคนกิน เฮ็ดแล้วก็บ่มีคนกิน ให้ก็แกงวาย ขุดตัวอยู่ ดอกบวบเฮาสิใส่น้ำลัง อันนี้สิเป็นผัก ผักกระแยงผักกระแยะผักคะ ผักคะก็เก็บเอาอยู่หลังบ้าน งามงาม ยอดผักคะก็เพิ่น งามงาม จะต้องเก็บเอา อยู่หลังบ้านนี่แหละ ผมมีคนกินก็สิใส่ถุงเมื่อเพื่อน เนี่ย แต่ว่ามีใครกินเลย เพราะว่าเอาไว้ที่จะ กินไม่ซื้อได้ ต้องที่ใส่ตัวนี้ลงไปแล้ว คนอีกจ้ะ ที่เหนียวก็ได้นะพ่อ เหนียวเข้าเบื่อ บ่ได้เฮ็ดกินให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่ง จะโดนแล้วล่ะ บ่ค่อยได้เฮ็ดกิน บ่มีใครกินนะก็เลยบ่ได้ค่อยเฮ็ด ตอนนี้ก็รอ รอใส่ผักกันแล้ว ผักคะ บ้านจะท้องห้องผักคะได้พ่อแม่พี่ พอดีเสียเงินไว้ ถ้าแกงสิกินน้ำบ่จ้ะ ก็เลยแกงสั้นสะท้องก็คือสิบแกง สะออนหน่อไม้เนาะไปตลาดเห็นหน่อไม้มันงาม ก็เลยซื้อ ด้ามสิบพัน สิบห้าพันเนี่ยประมาณนี้ บ่แม่นอย่างได้คนนี่บ่ให้มันติดหม้อเพราะว่าจะท้องใส่กับเบื่อหลาย ก็เลยคน ก็สิว่านี่คือคนเลื่อยแค่เนาะพ่อแม่เนาะเบิ่งแกงแกงอันนี้ก็ยังเต็มหม้ออยู่ แกงนกเพิ่น บ่มีไปกินนะ เช้านี้ก็ไม่ตู้แกงเขียดน้อย ซื้อเขียดน้อยมาแกง ต้องคนเรื่อยๆเลย ไปจากหม้อใหม่หม้อ ชิมมันก่อน จางเกลือ ภาษาทองไม่ได้ใส่เกลือเลยนะ ใส่ปลาร้าก่อนนะ ชิมก่อน ชิมรสชาติก่อน เราใส่แต่ผักก่อน ผักบวบมัน ก็เริ่มสุกแล้วล่ะ ใส่ผักกระแยง สามผักเลยพี่น้องผักกระแยงผักกระแยงผักคะเนาะ ใส่ลงไปเลย แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเข็ม มันก็เลยพันกันแบบนี้แหละ ไปเอามาสะท้องว่า แกงเห็ดเข็มใส่หน่อไม้ อืมนะ โอ้ ชิมรสชาติอีกรอบนึง โอ้ย จะสีต้องเกลืออยู่ ฟ้าลมแห้งเลยพอนี้พี่น้องเอ้ยข้างนอก เมื่อกี้นี่จะว่าคือแดดเมื่อกี้นี่ วันนี้ลมแล้วมันนี่ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดใส่กระดูก ใส่กระดูกหมู อยากคือแกงเห็ดเค็มใส่หน่อไม้ โอ้ แล้ว แล้วเป็นที่เรียบร้อย เสร็จแล้วจ้าเนาะโอเคพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้จะต้อง จบไปแล้วเนาะคลิปเฮ็ดกับข้าวของสาวทอง คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่สาวทองคือเก่าเด้อเนาะ ไปแล้วสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี วัดจุกทุกคนเด้อเนาะ